เอ้าเราข้ามมาที่เรื่องราวของภาพยนตร์นะฮะแต่ว่าเป็นของฝั่งเอเชียบ้างนะครับก็คือพัคซอจุนโอ้ยพระเอกที่ใครหลายคนกรี๊ดกราดนะครับโดยเฉพาะ Itaewon Class นั่นเองนะฮะล่าสุดนะครับที่ที่มีข่าวซุบซิบมาตลอดว่าเขากำลังจะมีภาพยนตร์ร่วมงานกับฝั่งฮอลลีวูดนะครับตอนนี้บินลัดฟ้าไปที่นั่นเรียบร้อยแล้วครับ ถึงแม้จะไม่ยอมเปิดเผยชื่อหนังนะฮะแต่ถือเป็นการยืนยันแล้วนะครับว่าอีกไม่นานนี้แฟนหนังแฟนซีรีส์เกาหลีนะครับจะได้เห็นพัคซอจุนครับพระเอกซีรีส์ทั้งเลขาคิมนะฮะแล้วก็ Itaewon Class เนี่ยไปโลดแล่นประชันบทบาทกับทัพดาราฮอลลีวูดในผลงานหนังของ Marvel Studios นะครับอย่างแน่นอน เมื่อล่าสุดนะครับต้นสังกัดของพระเอกเกาหลีรายนี้ยืนยันแล้วนะครับว่าพัคซอจุนได้ลัดฟ้าจากเกาหลีใต้ครับเพื่อไปถ่ายทำผลงานหนังค่าย Marvel เมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับทางสังกัดของพัคซอจุนครับปฏิเสธที่จะเผยรายละเอียดเพิ่มเติมและก็ไม่ขอระบุถึงชื่อผลงานที่พัคซอจุนลัดฟ้าไปร่วมถ่ายทำในครั้งนี้ด้วย แน่นอนนะครับเมื่อยืนยันว่าไปร่วมงานกับค่าย Marvel แน่นอนแบบนี้แล้วหลายคนก็เชื่อว่าผลงานเรื่องที่ว่าเนี่ยก็น่าจะเป็นหนัง The Marvels นะครับหรือว่า Captain Marvel ภาคที่สองไม่ผิดแน่นอนนะครับอ้างอิงจากเว็บไซต์ฐานข้อมูลภาพยนตร์ออนไลน์ ไอ เอ็ม ดี บี นะครับที่ขึ้นชื่อหนังเรื่องนี้ ในลิสต์ผลงานของพัคซอจุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับแล้วก็อย่างอย่างที่แจ้งกันไปนะครับว่าพัคซอจุนครับถือเป็นนักแสดงเกาหลีใต้คนที่สามนะฮะที่ได้ร่วมงานในหนังซูเปอร์ฮีโร่จักรวาลมาเวลถัดจากคิมซูฮยอนหรือว่าคลอเดียคลิมนะครับเจ้าของบทเฮเลนโชในหนัง Avengers Age of Ultron เมื่อปี สองพันสิบห้า รวมทั้งมาดงซอกนะครับที่ร่วมแสดงในหนัง Eternals นะครับประชันบทบาทกับทางแองเจลิน่าโจลีครับที่มีกำหนดฉายในปีนี้นั่นเองครับ โอ้โห รอติดตามนะคือด้วยรูปร่างทรงทุกอย่างคือเขาไปทางฝั่งที่แบบแข่งกับฝั่งอ่าอเมริกาได้เลยตะวันตกได้เลยเพราะฉะนั้นต้องเท่มากๆใน
แน่นอน <clears throat> ใช่
character เขาแน่นอนนะฮะรอติดตามนะ
ใช่ค่ะ